เจตนารมณ์ของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายสืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันนะผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ปู่ย่าตายายเวลาไปวัดก็พาเด็กไปด้วยพาไปได้ไม่พาศาสนาพุทธเราต้องปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์โครงการหนึ่งก็จากสมาคมพิทักษ์เด็กภูเก็ตและคุณร่วยครับท่านครับและการกระทำที่ในปัจจุบันมันจะเป็นวิบากกรรมในอนาคตนะครับให้มันจริงใจทั้งต่อหน้าเลยลับหลังพูดยังไงก็เป็นเช่นนั้นพูดว่าดีต้องดีพูดว่าตนดีต้องดีถ้าพูดไม่ดีถ้าตนไม่ดีพูดดีเขาก็ไม่เชื่อครับ
ไฟนี้อย่าดับแล้วก็ แดงเชือกตลอดไป ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเจ็บอก
ครับตรงนะครับ ประทับตรงแล้วก็อยู่ตรงใจกลางกองไฟนะครับเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมนะครับก็จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนสักการะแด่องค์บารมีแล้วก็ถวายน้ำชาถวายผลไม้เพื่อนะครับนะตัวเหรียญขององค์บารมีที่ของไทยเตนะครับก็ไม่นานนะครับ
เขาจะน้อยใจตอนนี้ฉันเก้าอี้มาตั้งแต่เช้าแล้ว
ท่านผู้ใจบุญเลยครับขอได้โปรดหาเก้าอี้นั่งนะครับท่านบอกว่าเก้าอี้ไม่เมตตาจากนักวิทยุสื่อสารจากสะอาดตลอดช่วงงานประเพณีถือศีลกินผักที่สร้างพิธีนะครับที่เราสักครู่นะครับเราสักครู่
ก็มีนะครับการน้องกายวาจาใจน้อยมากก็มี ครับที่ ควรระมัดระวังไม่ประมาทครับการเกี่ยวของทรัพย์ ทุกการ
มาตะคุกกันมาเราก็มากันนะครับมาตามที่นะครับ ขอความเมตตานะครับเพื่อเด็กมานะครับเป็นไรนะครับแล้วก็เก้าอี้ก็ใช้ให้ถูกด้วย องค์บารมีที่องค์ไทเตนะครับเข้าสู่ใจกลาง มณฑลพิธีแล้วก็จะได้นำ เวียนนะครับสามรอบนะครับสามรอบกองไฟนะครับก่อนที่จะเข้าสู่หอประทับแล้วก็เข้า การประกอบพิธีเพิกเฉยนะครับจุดเทียนสักการะแด่องค์บารมีโดยประธาน คณะกรรมการจัดงานท่านวิรวุฒิจุฬารัตน์องค์อาจและก็ท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตท่านนายกสมใจ รอบกองไฟสามรอบ ขอพร นะครับก็ให้ตั้งตน คนที่ และทำหน้าที่ ครับ นะครับก็จะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ครับความเคารพครับ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในวันชัยเยสัพพะทนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอธิษฐานพร้อมนะครับ ขอให้องค์พระ ที่สุดโลกภัย ของข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำเข้าสู่ใจกลางของไฟนะครับ ก็จะขอท่านได้ สำนึกนะในพระ วันเราก็จะได้ ได้ว่า โรคภัยไข้เจ็บ และอาภัพมงคลในตัวตนก็จะหมดไปเราอย่างนั้น ก็ทาง ประกอบด้วย ความเมตตาในมนุษย์ตลอดมา เราก็น้อมสักการะบูชาองค์ จะได้ จะลำดับคุณอำนวยครับพระท่านก็รีบร้อนครับแต่ก็จะรีบลำดับในการที่จะได้เข้าสู่การประกอบพิธีกล้วยห้วย ด้วยตัวอย่างเราจะได้ ปฏิบัติ องค์พระท่านก็ยังสดจา สถานที่ก่อนคุณอำนวยครับขณะนี้ก็ที่ แล้วก็เจ้าอามที่ตำบลราวัยนามว่ากองไก่เตนะครับคุณกองไก่เตเป็นที่องไก่เตองค์เจ้าท่านมาเป็นเจ้าอามที่องไก่เตอามราวัยครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ประกอบพิธีกล้วยห้วยครับแล้วก็วันที่15ที่องไก่เตอามราวัยจะได้ประกอบพิธีกล้วยห้วยแล้วก็ทางองค์ที่องไก่เตก็ให้ความเมตตาเรียนเชิญท่านอนุพงศ์โตอุดมผู้ดีครับซึ่งท่านก็ได้ให้ความเมตตาท่านเพื่อที่อนุพงศ์โตอุดมที่ผู้ที่เป็นประธานคณะกรรมการครับก็แจ้งทราบครับส่วนคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการศาลเจ้า
ดูในแถวนั้นน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับผู้ติดตามองค์พระของนี้มันเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่มาตรงกลางนึก แต่ละศาล
เจ้าผู้ที่ ปฏิบัติตนมากเท่าไหร่เราก็จะได้รับการเคารพ นอบน้อมจากคนทั่วไปอย่างเช่นว่าคุณอำนวยไปสังเกตดูจะไม่ทองด้วยนะครับแสดงว่าทุกคนรักษา
ตอนนี้เป็นพระผู้ติดตามพระนะครับ
ใช่ครับได้น้อมนำอัญเชิญบารมีช่วยปกเกล้าปกกระหม่อมด้วย
คนนี้เจ๊กับคนนี้เจ๊
ช่วยปกปักรักษาด้วย เราจะดูว่าเป็นของเป็นเล่นนะผู้ใจบุญนะครับ
นั่นโกสุนได้เลยครับต้องได้
นี่คือเป็นการแสดงให้เห็นเลยแสดงเห็นว่าความดีมีจริงความงามมี